สวัสดีครับสำหรับเมนูกับข้าวนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นเมนูขาหมูต้มเค็มนะครับ วัตถุดิบก็มีขาหมูนะครับซื้อมาจากตลาดแล้วก็ให้เราเกาขนอ่อน แล้วก็ ล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ ขาหมูเนี่ยจะทำได้2แบบ เราจะต้มแบบนี้เลยก็ได้หรือเราจะนำไปทอดในน้ำมันให้หนังหมูพองก่อนก็ได้นะครับ เวลาตุ๋นออกมาแล้วหนังหมูก็จะน่าทานมาก ถัดมานะครับก็จะเป็นสามเกลอก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยตำรวมกันพอหยาบๆนะครับ ซีอิ๊วขาวปรุงรสนะครับซีอิ๊วดำหวานแต่งสีเราจะเพิ่มความหอมด้วยรากผักชีอบเชยกับโป๊ยกั๊กนะครับ น้ำตาลปี๊บ ผักคะน้านะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาชมวิธีทำกันครับ ตั้งน้ำนะครับ ดอกเกลือสินเธาว์ลงไปเล็กน้อย ขาหมูที่เราล้างทำความสะอาดไปแล้วให้นำลงต้มเลยครับ เดี๋ยวเราจะต้มแล้วก็ช้อนฟองออกก่อนนะครับ นำฝาหม้อมาปิดไว้เลยครับ ช้อนฟองออกนะครับ น้ำมันเล็กน้อยนะครับ เราจะนำโป๊ยกั๊กอบเชยมาคั่วให้หอมก่อน รากผักชีกระเทียมพริกไทยครับที่เราตำไว้ นำมาคั่วตามเลยครับ ใช้ไฟอ่อนๆคั่วให้พอหอมก็พอนะครับระวังอย่าให้ไหม้นะครับถ้าไหม้แล้วเนี่ยกลิ่นขาหมูต้มเค็มของเราจะ ไม่หอม โอเคประมาณนี้พอครับตักขึ้นมา โอเคประมาณนี้ครับตักขึ้นมาพักไว้ ช้อนฟองออกหมดแล้วนะครับเราก็จะตามด้วย รากผักชีกระเทียมพริกไทยโป๊ยกั๊กอบเชยที่เราคั่วไว้นะครับ รากผักชีครับเพิ่มอีก2รากเพิ่มความหอม แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับ เราจะปรุงคร่าวๆก่อนนะครับ ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันครับ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ตามด้วยเกลือครับ ทีนี้เราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆเลยนะครับตุ๋นจนกว่าขาหมูเราจะนุ่มแล้วก็จะชิมรสชาติอีกรอบหนึ่ง ครับตอนนี้หลังจากที่ตุ๋นไปประมาณเกือบ2ชั่วโมงขาหมูเราก็นิ่มดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันครับ ครับนี่ก็คือขาหมูต้มเค็มฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับลองไปทำทานกันดูนะครับเวลาทานเนี่ยเราจะทานคู่กับน้ำจิ้ม ที่สูตรจะมีพริกเหลือง กระเทียม มีเกลือน้ำส้มสายชูแล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงนะครับ นำคะน้าลงมาลวกนะครับ บางท่านอาจจะลวกในน้ำเปล่าก็ได้นะครับแต่ผมต้องการ ความสะดวกสบายเพราะว่าคะน้าเราลวกมาแล้วเนาะเราจะได้ไม่ต้องไปต้มน้ำ เพิ่มให้เปลืองแก๊ส โอเค ผมจะลวกประมาณนี้พอนะครับตักขึ้นมาเดี๋ยวเรานำมาหั่น รองจานนะครับ เปื่อยมากครับ เปื่อยมากเลยครับ เราไปทำทานกันดูนะครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe TeawtamjaiDotcom ไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ